สวัสดียามเช้าค่ะ มาส่องเบิ่งบักสีดา เออ เป็นหน่วยใหญ่แล้วเดะนี่ พู้นเฮ็ดอุปูดอุปีบ่ทันได้แก่เทื่อเดะนี่ อือ อืม อืม ขึ้นหลายหลาย อันนั้นเจ้าของสวน อิหยังเกาะ หือ ใส่ เราค่อยใส่ อันนี้เจ้าของสวนมาดูเอง <laughs> มาส่องเบิ่งแต่บักพริกเพิ่นอยู่นี่ล่ะ เอ่อ หมากขึ้นดกดก ยังไม่แก่รออีกนานค่ะ จักสิห่อแนวใดน้อบัดนี้เบิ่งมันเป็นแซงเป็นแซงแหม จั่งซี้แหม จักสิห่อให้มันจั่งใด ถุงห่อครอบก็สิคือสิครอบบ่อยู่ มันเป็นแซงเป็นแซงอยู่ อันหน่วยจั่งซี้ก็สิห่อง่ายอยู่จ้ะ พ่อครัวทำกับข้าว <laughs> ลาบปลาดุก บ่มีหรอกค่ะ ข่าอยู่พู้นบ้านสวนพู้นเรือนสวน เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ บักหุ่งดกคัก เบิ่งอันนี้ บักหุ่ง <laughs> ดกคัก <laughs> ไปแล้วค่ะ